สุ่มผลสุ่มผลยาวๆสุ่มผลสุ่มผล วันนี้ต้องได้ของดี วันนี้ต้องได้ของดีดื้อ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  วันนี้มีความสุข วันนี้ต้องได้ของดี ใช่ของดีต้องมาของดีมันต้องมาสิ
Nope.
อ๋อ โอ้ลงจอด โอ้โห ลงมาก็ได้สีเทาเลย ไม่ใช่มั้ง วันนี้ยังได้สิใช่ไหมไดโนเสาร์น้อย
Nope.
ได้แน่นอนเนาะไปแล้ว
Here we go!
อ๋อ มันอยู่แล้วอยู่แล้วเกมนี้ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละแต่หลังๆเนี่ยมันได้อยู่แล้ว หลังๆอะชัวร์ชัวร์ ชัวร์แน่นอน ได้แน่นอน ได้ไงอุ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวมันจะได้แน่ได้แน่ได้แน่วันที่3วันนี้มาวันมาวะ
Got him!
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกวันนี้มันต้องได้วันนี้ต้องได้
Nope.
วันนี้มันต้องได้แน่นอนวันนี้ต้องได้
No, no, no. In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
ไป เกมแม่งล็อก